ถ้าลงไปตั้งรัก
ลงไปไหมตั้งรักไหมเอาหน้าไปไหม
มีทางเดียวนะขึ้นเพ เพนี่ถึงมันจะ
นี่ตั้งรักนี่นี่ นั่นนี่
แล้วเนี่ยนี่
ถอยลงมาดีกะ
ถอยลงหน้ากะ
อันนั้นลง
หน้าลงกะง่ายง่าย ยัง
หลุมสามแล้วครับ
ขึ้นไปนี่
โอ้ นี่สีก็จะทอดใจแล้วตะกี้
ผมนี่มัน
เอออันผมอันแบบนี่อ่ะ
ให้
เอาก่อนเอาก่อน
<laughs>
อันมาถึงนี่เสียนะ
อัน
นี่ไง
หมดให้นะหมดเลย
จะไปกลัวจะไปกลัว มันขำนี่คนจ่วยอยู่
อัน ถึงนี่เสียถูกไหม
ฮันน่ะไปง่อยขวามือฮันน่ะ
พวกนั้นลุมมันเท่าไหร่พี่
เออฮันน่ะฮันน่ะง่อยเออก็ไม่เก้าหน้าฮันน่ะเลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวขวาแล้วไปวนเลย
ทีนี้ได้ตาขายเลย
อ๋อครับ
อันนั้นเตี๋ยงไงนะ
เอาละ
ไปหลายคนไปเพ ฮะเดี๋ยว